โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ยกระดับการรักษาผู้ป่วยมะเร็งและหลอดเลือด เปิดหน่วยรังสีร่วมรักษาส่วนลำตัว ด้วยเครื่อง Combine Angio ซี ที System เครื่องแรกในอีสาน นายแพทย์เอกชัย เพียรศรีวัชรา ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ เจ็ด ประธาน ผู้บริหารเขตสุขภาพที่ เจ็ด เปิดหน่วยรังสีร่วมรักษาส่วนลำตัว เครื่องเอ็กซเรย์หลอดเลือดระนาบเดี่ยว ชนิดทำงานกับเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ Combine Angio ซี ที System ซึ่งเป็นเครื่องแรกและเครื่องเดียวของภาคอีสาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความแม่นยำ และปลอดภัยสูงในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งและหลอดเลือด เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ณ อาคารมะเร็ง เฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายแพทย์สหัสเดชตั้งอิสรภาพ รังสีแพทย์ กล่าวว่า ศูนย์มะเร็งเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด เป็นศูนย์เชี่ยวชาญรักษาโรคมะเร็งครบวงจร ด้วยเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพการรักษาสูง เพื่อเพิ่มศักยภาพและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการตรวจบำบัดรักษาให้กับผู้ป่วยมะเร็งได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรอคิวนาน เพิ่มโอกาสให้กับผู้ป่วยเข้าถึงการรักษาได้อย่างทันท่วงที ด้วยเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูง ได้รับการรักษาที่ถูกต้องแม่นยำ และลดการแพร่กระจายของโรคมะเร็ง อันจะส่งผลให้ลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยได้
โรงพยาบาลร้อยเอ็ด เป็นศูนย์เชี่ยวชาญระดับสูงด้านมะเร็งตับและท่อน้ำดี รองรับภูมิภาคอาเซียนดูแลรักษาโรคมะเร็งครบวงจร ด้วยเครื่องมือทันสมัยมีประสิทธิภาพการรักษาสูงในหน่วยรังสีรักษาและเวชศาสตร์นิวเคลียร์ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการตรวจรักษาด้วยเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงมีความถูกต้องแม่นยำให้กับผู้ป่วยมะเร็ง ลดการกระจายของโรคอันจะส่งผลให้ลดการเสียชีวิตของผู้ป่วยได้ โรงพยาบาลร้อยเอ็ดให้ความสำคัญกับการเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย จึงได้จัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์หลอดเลือดระนาบเดี่ยว ชนิดทำงานร่วมกับเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ Combine Angio ซี ที System ซึ่งเป็นเครื่องแรกและเครื่องเดียวของภาคอีสาน เครื่องนี้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำในการรักษา ลดระยะเวลาในการทำหัตถการ ลดลดเวลาในการนอนโรงพยาบาล
ผมต้องขอชื่นชมทางท่านผู้บริหารที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการดูแลผู้ป่วย แล้วก็จัดให้มีเครื่องเอ็กซเรย์ระนาบเดี่ยวชนิดทำงานร่วมกับเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยผมค่อนข้างชื่นชมว่าที่นี่มีอะไรที่ outstanding เมื่อเทียบกับในหลายที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือคราวที่แล้วมาเนี่ยมีเรือนพักใช่ไหม นะครับ ซึ่งไม่ได้ไกลจากที่นี่ ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นสำคัญลดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนใน จังหวัดร้อยเอ็ดหรือจังหวัดอื่นๆที่มีการส่งตัวมารักษาที่นี่